สวัสดีค่ะครูอัสนะคะ วันนี้มาเจอกันช่วงเย็นๆแบบนี้นะคะ 4-5 โมง เดี๋ยวเรามาตอบคำถามสักหนึ่งคำถามนะคะเพื่อที่จะได้ทำให้หลายท่านที่กำลังกังวลใจนะคะได้เกิดความสบายใจที่มากขึ้นจะได้ทำธุรกิจได้อย่างเขาเรียกกันว่า เป็นระบบ ตั้งแต่ระบบความคิดพอความคิดเป็นระบบเนี่ยนะคะการกระทำก็จะตามความคิดนึกออกไหมคะเมื่อความคิดเป็นระบบการกระทำก็จะเป็นระบบตามความคิดนั่นเองนะดังนั้นนะสิ่งหนึ่งที่จะมาบอกในคลิปนี้อาจจะไม่ได้ยาวมากเพื่อให้ทุกท่านเนี่ยได้เข้าใจไปนะคะว่าการค้าขายออนไลน์เพิ่งมาทำการค้าต่างๆนานามีค่าใช้จ่ายในการส่งของนะคะไม่ว่าจะเป็นสายไหนก็ตามอ่ะนะคะ Kerry Flash Express B Express Best Express ไปรษณีย์ ค่ากล่องไปรษณีย์ค่าหีบห่อมีค่าอะไรอีกอะค่าสินค้าค่าอะไรอีกอะค่าส่วนลดค่าของแถมอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมคะดังนั้นท่านที่เพิ่งทำธุรกิจนะคะแล้วก็ค้าขายโดยเฉพาะออนไลน์หรือว่ามีหน้าร้านก็ตามเนี่ยหลายท่านอาจออกจากงานมาเพิ่งมาทำในรูปแบบของบุคคลดังนั้นสิ่งที่พยายามจะทบทวนในช่วงแรกเพื่อให้คุณเข้าใจว่าคุณหรือเปล่าที่กำลังรอคำถามนี้อยู่คุณทำธุรกิจในรูปแบบของบุคคลอยู่ และคุณก็มีค่าใช้จ่ายมากมายสิ่งที่กำลังจะบอกนะคะคลิปนี้แค่เพียงอยากจะบอกว่าหากคุณเป็นบุคคลธรรมดายังไม่จดบริษัทยังไม่จดห้างหุ้นส่วนหรือเรียกว่านิติบุคคลเนี่ยยังไม่จดอะไรสักอย่าง ยังคงทำแบบบุคคลอยู่หากมีค่าใช้จ่ายต้องเก็บบิลหรือไม่เอามาหักเป็นค่าใช้จ่ายได้หรือไม่คำตอบนะคะ การยื่นภาษีแบบบุคคลธรรมดามี2แบบ มี2แบบบุคคลนะมี2แบบแบบที่1ไม่เก็บบิลอะไรเลย ไม่ต้องเก็บบิลไม่ต้องจดรับจ่ายไม่ต้องเก็บอะไรเลยแล้วก็ไปเลือกหักค่าใช้จ่ายแบบเหมา ไม่ว่าคุณจะมีต้นทุนใดๆก็ตามสรรพากรให้หักเพียง 60% มีรายได้ล้านหนึ่งให้หักได้แค่600,000 นึกออกไหมคะนั่นหมายความว่าข้อดีมันคืออะไรข้อดีมันคือ คุณไม่ต้องเก็บบิล คุณไม่ต้องซีเรียสเรื่องงานเอกสารคุณไม่ต้องจดรับจ่ายคุณให้หักเหมาไปเลยซึ่งส่วนใหญ่นะคะคนที่ไม่ได้จดรับจ่ายหรือไม่ได้เก็บบิลก็ทำการเหมือนมัดมือชกในการเลือกหักค่าใช้จ่ายแบบเหมา ความเจ็บปวดของประเทศไทยละหนักสุดเนี่ยนะคะก็คือว่าอดีตเนี่ยจาก 80% มาลดเหลือ 60 ก็แน่นอนค่ะกระตุ้นให้มีการไปทำธุรกิจในรูปแบบของบริษัทกับห้างหุ้นส่วนนึกออกไหมคะการเป็นบุคคลก็ควรต้องเป็น ระดับรายได้ไซส์เล็กนะคะหักนู่นหักนี่ก็ยังพอมีเหลือกันบ้าง ฟังทำจุดนี้เมื่อกี้ก่อนบอกว่าการยื่นภาษีบุคคลหักค่าใช้จ่ายได้2แบบ1แบบเหมาไม่ต้องเก็บอะไรเลยนะคะเรื่องของค่าใช้จ่ายของสินค้าที่มาขายกับ2เนี่ย เราค่อนข้างมั่นใจว่าเราเป็นคนมีระเบียบและมีค่าใช้จ่าย ฟังทันไหมคะมีระเบียบและมีค่าใช้จ่ายหมายความว่าฉันมีค่าใช้จ่ายที่มาก มากกว่าสรรพากรให้หักเหมา 60% แบบซื้อของมา80ขาย100 อ่ะถ้าเป็นแบบนี้ถือว่ากี่เปอร์เซ็นต์ พี่เป๋อ80ขาย100กี่เปอร์เซ็นต์
80
80% เก่งมากนะคะนี่เด็กบัญชีข้างๆนั่งอยู่ฉันตอบผิดตบให้กระติกติดกระเด็นติดข้างฝา พี่เป๋อถ้า75บาทซื้อมา75บาทขาย100กี่เปอร์เซ็นต์
75 บาทซื้อมา75 บาทขาย
ซื้อมา 75บาทขาย100กี่เปอร์เซ็นต์ ก็ 75% ถามทางแฟนเพจซื้อมา75บาทขาย90บาทต้นทุนกี่เปอร์เซ็นต์ เฮ้ย เปิดเร็วๆเร็วๆแข่งกับคนทางบ้านเร็ว เร็วๆซื้อมา75บาทขาย100ขาย90คนทางบ้านลองดูนะคะซื้อมา75บาทขาย90ต้นทุนกี่เปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวพี่เปิดเร็วๆติ๊กตัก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  ไหนใครตอบได้บ้างค่ะทางบ้านคุณอาจจะหยิบมือถือหรือเครื่องคิดเลขใกล้ๆมา ซื้อมา75บาทขาย90ซื้อมา75บาทขาย90ถือว่าเป็นต้นทุนกี่เปอร์เซ็นต์ เอา75ตั้งใช่ไหมคะหาร90เท่ากับมันจะเป็นจุดๆคูณ100ก็จะเท่ากับ อะไรคะ 83.33% โอ้ยน้องแอนตอบเก่ง เปิดวิดพื้นเดี๋ยวนี้ปั่นจิ้งหรีด แทงปลาไหลตอบช้า วันนี้น้องบัญชีมานั่งทำงานที่บ้านนะคะคนหนึ่งนะคะดังนั้นเนี่ยเมื่อกี้คุณได้ยินเรื่องนึงที่ถามไปตลกตลกว่าซื้อมา75บาทขาย100อ่ะ 75% ก็คิดง่ายๆเนาะแล้วคราวนี้ถ้าซื้อมา75บาท ขาย90ก็75ตั้งเป็นต้นทุนตั้งหารด้วยราคาขายดังนั้นเนี่ยเมื่อสักครู่ผลลัพธ์ออกมาพี่ดิมบอกว่า 83.33% ถูกต้องนะคะนั่นหมายความว่าถ้าสินค้าของคุณ80กว่าบาทจริงๆอันนี้ยังไม่รวมค่าขนส่งยังไม่รวมค่าแพคเกจจิ้งไม่รวมค่าโฆษณา Facebook แล้วทำธุรกิจในนามบุคคล แล้วคุณยังโอเคไหมกับการที่จะหักค่าใช้จ่ายแบบเหมาที่สรรพากรให้สูงสุดอยู่ที่ 60% หากคุณบอกว่าโอ้ไม่โอเคพี่ก็ต้องเลือกเป็นการยื่นตามจริง หักค่าใช้จ่ายตามจริงซึ่งเมื่อถึงหักได้จ่ายตามจริงสิ่งที่พี่ต้องทำคือเก็บทุกบิล จดทุกเม็ดเคลียร์หักค่าใช้จ่ายตามจริงไม่ใช่เก็บแต่บิลนะคะขวัญเคยเจอแล้วนะคะว่าทางเจ้าหน้าที่เรียกนะคะผู้ประกอบการที่ยื่นค่าใช้จ่ายตามจริงขอเข้าไปดูการจดรับจ่าย ขอเข้าดูสมุดจดรับจ่ายด้วยนะซึ่งเป็นการจดรับจ่ายเฉพาะกิจการ ช่องรายจ่ายต้องสัมพันธ์กับบิล ไม่มีบิลก็ต้องเขียนใบแทนใบเสร็จรับเงินทั้งๆที่เป็นธุรกิจบุคคลนะ ดังนั้นหากคุณฟังมาถึงจุดนี้ก็สรุปให้ครั้งนะคะหากคุณเป็นบุคคลธรรมดายังไม่จดบริษัทยังไม่จดห้างหุ้นส่วน ถ้าไม่เก็บบิลเลย คุณต้องยอมเหมาหักค่าใช้จ่ายหลงจ้งอยู่ที่ 60% เคลียร์ไม่ต้องเก็บบิลสักบิลในส่วนของสินค้าในส่วนของการทำธุรกิจแต่ถ้ากลับกันในเรื่องของ ส่วนตัวเช่นประกันชีวิตดอกเบี้ยบ้านเก็บหน่อยต่อไปมันก็จะเป็น e ทุกอย่างหมดแล้วอิเล็กทรอนิกส์เชื่อมหมดทุกอย่างอยู่แล้วนึกออกนะคะกลับเข้ามาอีกเรื่องหนึ่งคือถ้าคุณไม่เหมาหลงจ้ง 60% คุณก็ต้อง มีบิลทั้งหมดและจดรับจ่ายอันนี้คุณเคลียร์นะ หากวันนี้ เวลานี้คุณฟังคลิปนี้ในวันที่15มิถุนาซึ่งมันก็ปาไปกลางปีละ วันนี้คุณบอกว่าเฮ้ย เหมาไม่ได้หรอก 60% มันต่ำเกินไป ขืนยื่นภาษีหักค่าใช้จ่าย 60% ก็คงต้องเสียภาษีเกินเลย เกินกว่าความเป็นจริง นึกออกไหมคะคุณอยากจะ จด ให้ละเอียดจดรับจดจ่ายเก็บบิลแต่นี่มันกลางปีแล้วอ่ะคุณสามารถรวบรวมเอกสารตั้งแต่ต้นปีได้ไหมตั้งแต่ต้นปีที่คุณมีการจ่ายซื้อสินค้ามาใบทรงใบเสร็จเป็นชื่อคุณจริงหรือเปล่าคุณเรียบเรียงเอกสารทั้งหมดได้หรือเปล่าบางครั้งอ่ะสิ่งที่มันควรทำมันควรทำตั้งแต่ต้นปีแต่คุณยังอาจจะยังไม่รู้คุณก็ปล่อยสบายๆมาก่อน หลังจากนั้นน่ะคุณอาจจะต้องถูกเหมือนมัดมือชกว่าเอกสารไม่ได้เก็บไม่ได้จดมานี่กลางปีละเก็บอะไรย้อนหลังก็คงจะไม่ทันอ่ะ รายได้ของปี63ก็คงต้องยื่นแบบเหมา 60% พอมาถึงจุดนี้ก็แล้วแต่ สถานะของแต่ละคนแต่จุดช่องโหว่ที่เกิดขึ้นเสมอมาจากอดีตคืออันนี้กวดไม่ได้ใส่ร้ายใครหรือไม่ได้ว่าใครนะคะแต่กวดแค่พูดให้ฟังนะว่าบางท่านค้าขายตลอดทั้งปีสมมุติมีรายได้อยู่5ล้านบาท5ล้านบาท รับเป็นเงินสดบ้างรับเป็นการโอนเข้าบัญชีบ้างแต่ตอนยื่นภาษียื่น 1.5 ล้าน พี่เปิดเคยเห็นไหมคะ รายได้5ล้านยื่น 1.5 ล้านเคยเห็นไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะทำได้ไหมคะในอดีตทำได้เพราะอะไรคะเงินโอนเข้าบัญชีอ่ะมันยังไม่ตรวจไง ถูกไหมคะบางคนก็แบบบอกไม่ต้องสนใจหรอกเรื่องพวกนี้เนี่ยรายได้จะเข้ามา3ล้าน5ล้าน7ล้าน10ล้านไม่เป็นไรตอนยื่นภาษีก็ยื่น 1.5 ล้าน 1.7 ล้านอย่าเกิน 1.8 ล้านเดี๋ยวต้องโดนจดแวต ดังนั้นนะสิ่งที่สรรพากรรู้อย่างหนึ่งก็คือมีแบบนี้เต็มไปหมดเลยในท้องตลาดในอดีตวันนี้กรมสรรพากรนำมาตรการในเรื่องของ National e-payment ในเรื่องของการส่งข้อมูลเงินเข้าบัญชีเข้ามาตรวจจับบัญชีที่เป็นแม่ค้าไงหลายคนก็บอกว่าไม่เป็นไรแล้วก็กลับมารับเงินสดจริงเหรอที่ลูกค้าอยากจะถือเงินสดแล้วจ่ายนึกออกไหมคะดังนั้นเนี่ยทุกวันนี้เนี่ยโอ้โหโอนกันเป็นว่าเล่น เมื่อกี้น้องลงไปเอาของที่ เหมือนกดแกร็บมาส่งใช่ไหมคะแบบสมมุตินะ514บาทโอ๊ยทางบ้านน่ะไม่มีนะแบบ14บาททำยังไงดีทำยังไงดีพอไปถึงปุ๊บขอโอนได้ไหมก่อนนั่งแกร็บที่เป็นแท็กซี่วันไหนที่แบบไปแค่ใกล้ๆเนี่ยขี้เกียจขับรถหรือว่าวันไหนไม่แบบไม่ได้นั่งรถตู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็นั่งกดแกร็บไป พอไปถึงปุ๊บ มันเงินพอดีไม่มีแล้วลืมผูกบัตรเครดิตนะคะaccount นี้ลืมผูกบัตรขอโอนได้ไหมทุกอย่างตอนนี้มันคือเกิดจากการโอนดังนั้นนะคะคนที่รับเงินจากการค้าขายจากการให้บริการและเป็นการรับเงินผ่านการโอนโอเคบัญชีแม่ค้าจะปรากฏเมื่อจำนวนเงินเกินกว่าที่สรรพากรกำหนดรายชื่อจะถูกส่ง รายชื่อถูกส่งเข้าไปเก็บในถัง Database ข้อมูลจะถูกแมทชิ่งกับ การเสียภาษีว่าคุณเสียภาษีใกล้เคียงกับเงินที่เข้าหรือไม่กลับเข้ามาตรงนี้รายได้บุคคลในนามบุคคลที่เกิดจากการค้าขายบิลต้องเก็บหรือไม่คุณไปเลือกว่าคุณจะยื่นแบบเหมา 60% หรือคุณจะแบบยื่นตามจริงก็ต้องจดรับจ่ายและเก็บทุกบิล เคลียร์หรือถ้าคุณจะมีความคิดเหมือนในอดีตว่ามีรายได้กี่ล้านก็ตามช่างมันแล้วจะมายื่นล้านห้าล้านเจ็ดไม่มีใครเขารู้หรอกใช่ค่ะในอดีตไม่มีใครเขารู้แต่สรรพากรรู้ว่ามีคนทำแต่ไม่รู้ว่าใครอยากแบบเฉพาะเจาะจงมีคนทำเขาว่ากันว่าเขาเล่ากันมาในพันทิปก็มี ถูกไหมดังนั้นสิ่งหนึ่งที่พูดเสมอคืออย่าเอาการกระทำในอดีตมาเป็นบรรทัดฐาน ในการกระทำในอนาคตปัจจุบันเราเรียนฟรีผ่าน YouTube ผ่าน Facebook YouTube ก็ทำ YouTube ช่องใหม่แล้วนะคะช่องเก่าหายไปไม่เป็นไรก็ถือว่าอ่ะ ทำใหม่อะไรที่ตั้งจำเป็นต้องนับหนึ่งใหม่ก็นับหนึ่งใหม่ไม่เป็นไรนะคะดังนั้น YouTube เรามีช่องใหม่แล้ว Facebook เรายังคงอยู่เหมือนเดิมคุณเรียนทุกอย่างผ่านเพจบัญชีอย่างง่ายผ่านเพจอื่นๆมีมากมายซึ่งในอดีตแบบนี้ไม่มีเหมือนกันค่ะเราไม่สามารถเอาบรรทัดฐานในอดีตเนี่ยการกระทำในอดีตสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตมาเป็นบรรทัดฐานว่าเราจะทำแบบนี้ตลอดไปในอนาคตเป็นไปไม่ได้ ทางนะคะดังนั้นสิ่งที่วันนี้มาพูดนอกเหนือจากเรื่องของการหยิบค่าใช้จ่ายมาใช้เรื่องการเก็บบิลมันคือมุมมองความคิดต่างหาก เหมือนต้นคลิปพูดว่าถ้าหลักคิดถูกหลักกระทำจะทำตามได้อย่างถูกต้องคือคิดถูกวิธีการกระทำมันตามความคิดอยู่แล้วค่ะแต่ถ้ายังเข้าใจผิดการกระทำมันก็จะผิดตามต้นของความคิดเหมือนกันดังนั้นสิ่งหนึ่งที่ก็อยากจะพูดเอาไว้ด้วยประโยคนี้นะคะว่าในนามที่เราก็ทำธุรกิจเหมือนกันก็ทำธุรกิจแล้วก็ทำหลายอย่างหลายท่านก็ทราบดีนะคะ ก่อนแฟนเพจบัญชีอย่างง่ายกว่าก็ทำมาทั้งร้านอาหารทั้งกวดวิชาหลายอย่างสิ่งสำคัญก็คือหากธุรกิจที่ทำอยู่มันเป็นแหล่งรายได้ของตัวคุณของครอบครัวของคนที่คุณรักเนี่ยคุณต้องรักษาแหล่งรายได้ให้ปลอดภัยที่สุดขวัญพูดได้แค่นี้นะคะดังนั้นนะคุณจะรักษาแหล่งรายได้นี้ให้ปลอดภัยได้อย่างไรไม่มีความเสี่ยงในเรื่องของภาษีย้อนหลัง ได้ยังไงหากคุณมีเพื่อนเป็นสรรพากรคุณลองถามเลย นะคะคุณไม่ต้องเชื่อขวัญก็ได้คุณลองถามเพื่อนที่เป็นสรรพากรของคุณเลยว่าในทีมตรวจสอบตอนนี้แน่นไหม ในทีมตรวจสอบไม่ได้น้อยเลยนะคะ ทีมตรวจสอบของสรรพากรก็ยังคงทำงานหนักเหมือนเดิมแล้วก็มีมามากขึ้นมากขึ้นเพราะหลายช่องทางเหลือเกินสอบยันไปตรวจ A เฮ้ย A ผิด A มีการซื้อขายสินค้ากับ B สอบยันมาสอบ B ด้วยก็มี แจ้งเบาะแสก็มี ไปตรวจจากตัวเลขในงบการเงินที่มีความแหมเห็นแล้วอยากหาคำนี้พูดเสมอเลยตัวเลขในงบการเงินถ้า เห็นแบบนี้แล้วอยากไปหานึกออกไหมคะก็เป็นการทำไมคะ เป็นจุดที่แบบ นึกออกไหมเป็นจุดที่แบบโอ้ยเห็นแล้วอยากไปหานะคะหรือมีการขายใบกำกับภาษีปลอมจัดการใบกำกับภาษีปลอมนั่นเองหลายอย่างนะคะหลายอย่างที่มันเป็นห่วงโซ่พลุงพลังกันไปนะคะนั่นหมายความว่าการที่หาหนึ่งคำตอบจบไม่ได้หมายความว่าปลอดภัยแล้วคุณจะต้องเช็คด้วยว่าหลายจุด หลายเขาเรียกว่า touch point จุดที่สามารถไปกระทบกระเทือนภาษีในทุกๆส่วนของเราเนี่ยทำถูกต้องแล้วหรือยัง อย่าให้แหล่งรายได้หลักของคุณและครอบครัวอยู่ในความเสี่ยงกวัดพูดได้แค่นี้ในฐานะเจ้าของกิจการเหมือนกันนะคะเป็นห่วงเถิดนะคะเรื่องนี้นะคะเพราะว่าหลาย กิจการเหมือนกัน ที่รู้จักด้วยตัวเองแล้วก็รับฟังจากเพื่อนๆมา ว่ามีการเอาบ้านไปรีไฟแนนซ์นะคะบางทีก็ต้องแบบโอ้โหเอาทุกอย่างไปขายเพื่อนำมาชำระภาษีในอดีตนะคะภาษีย้อนหลังนะคะ แรงๆเนี่ยก็เป็นล้านนะคะโอ้ยระดับแบบซื้อเบนซ์ได้2คันนะคะ 4-5 ล้านก็มีผ่อนไป24เดือนยาวสุดตีเช็คไปล่วงหน้าเอาบ้านไปรีไฟแนนซ์โอ้เอาที่ดินของคุณพ่อคุณแม่ไปเอา ไปเข้าแบงก์เอาตังออกมานะคะทยอยจ่ายสรรพากรไปก็มีเหมือนกันแต่ว่ายอดรายได้เขาเป็นหลัก10ล้านต่อปีแล้วหลบมาเยอะแต่ว่าเดี๋ยวนี้นะคะทางเจ้าหน้าที่ก็ใจดีขึ้นนะคะไม่ได้ล้วงลูกไปถึงแบบ 4-5 ปีในอดีตบางทีก็แบบดูปี2ปีแล้วก็ปรับเพื่อมาเข้าสู่ระบบก็ถือว่าเมตตานะคะดังนั้นเนี่ยหลายเรื่องที่วันนี้นำมาอัปเดตนะคะสำหรับบัญชีอย่างง่ายยังอยู่ที่นี่ที่เดิมนะคะที่แฟนเพจบัญชีอย่างง่ายส่วน YouTube เราทำช่องทางใหม่นะคะเร็วๆนี้จะมีเว็บไซต์ที่เป็นการรวบรวมข้อมูลบัญชีภาษี ในสิ่งที่กว่าทำเป็นคลิปมาหรือเป็นบทความต่างๆหรือไฟล์เอกสารต่างๆให้ดาวน์โหลดฟรีแล้วรวมอยู่ในเว็บไซต์เร็วๆนี้นะคะวันนี้ทางทีมสื่อนะคะมีการประชุมทำเว็บอยู่ที่ออฟฟิศนั่นเองนะคะก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะและในเดือนกรกฎาคมนี้ช่วงปลายเดือนจะมีสัมมนาชื่อ Tax Saving แต่ตอนนี้เต็มแล้วนะคะเนื่องจากว่าเราเข้าโครงการไทยชนะหมายความว่าพื้นที่ห้องใหญ่ๆ ห้องที่เคยจุได้200คนเราจุแค่เพียง50คนนั่งห่างกันเป็นโยชน์เลยนะคะดังนั้นเนี่ยท่านไหนที่อยู่ในลงชื่อที่มาเรียน Tax Saving คุณคงจะมีการบ้านเตรียมมาให้เยอะเพราะว่ามันจะคุ้มค่ามากเพราะว่าถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนี่คือสัมมนาสดสุดท้ายที่จะเกิดขึ้นในปีนี้นะคะต้องรอให้โควิดเนี่ยหายไปก่อนเลยและส่วนที่เหลือเราก็เรียนออนไลน์ไปด้วยกันแบบนี้หน้าแฟนเพจบัญชีง่ายหรือว่าในกลุ่มปิดต่างๆนะคะเดี๋ยวอาจจะมีกลุ่มปิดเพิ่มนะคะมาฟังไลฟ์อะไรที่มัน uncensor กันบ้าง เรียนแล้วรบเพราะว่าอะไรแบบนี้ ทำวิดีโอไม่ได้นะคะวันนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะส่วนท่านไหนอยากได้แฟ้มนะคะตอนนี้มีพร้อมส่งอยู่สัก 4-5 เล่มที่สามารถส่งได้พรุ่งนี้ นะคะผ่อน 0% 10 เดือนนะคะ 29,000 นะเพราะว่าเดี๋ยวเดือนหน้าราคาขยับเป็น 32,000 นะอยากให้คุณได้ในราคาพิเศษเพราะว่าเดี๋ยวเดือนหน้าเราจะเพิ่มเรื่องบทในการอ่านงบการเงินเข้าไปนะคะก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆเลยนะคะแล้วก็รวมถึงแฟ้มเล็กนะคะแฟ้ม First Step สำหรับคนที่เอ๊ะไม่รู้จะจดบริษัทดีหรือไม่เอ๊ะอยากหาความรู้แบบนี้ก่อนนะคะแฟ้ม First Step จากหมื่นยังคงยึดราคาอยู่ที่ 6,000 บาท ขายของช่วงท้ายนิดหน่อยนะคะเดี๋ยวเจอกันในครั้งต่อไปสวัสดีค่ะ